สวัสดีครับพบกับพวกเรา ARMYCARDS นะครับ วันนี้เราก็จะมาส่องความน่าสนใจของบล็อกถัดไปก็คือบล็อก Triple Beast ที่กำลังจะมาในวันที่ 28 เมษายน มีการ์ดอะไรน่าสนใจลองไปดูกันเลยครับ ก็มากันที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Masquerena EX นะครับ ก็สิ่งที่น่าสนใจของเขาเลยก็คือความสามารถ Bouquet Magic ของเขานะครับ ก็คือใน turn ฝ่ายเราเนี่ย ถ้าทิ้งการ์ดพลังงานพืชนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ1ใบจากบนมือฝ่ายเราที่ตำแหน่งที่การ์ดใช้ได้ 1 ครั้ง วางตัวนับ damage 3 ตัวโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัว หรือว่ายิง 30 damage ตัวบน bench นั่นเองครับก็อันนี้ก็เป็นความน่าสนใจที่สามารถยิงตัวบน bench ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ตัวเล็กค่อนข้างเยอะอย่าง deck Lost Zone ต่างๆนะครับทั้ง Lost Zone กิรันติน่าหรือว่า Lost Zone Bullet หรือว่าแม้กระทั่ง deck เซอร์ไนนะครับที่ใช้ตัวของเคอร์เรียเนี่ยในการใช้ Refine ที่จะเป็นตัว engine ของเขานะครับก็อันนี้ก็เป็นความสามารถที่น่าสนใจครับที่แบบจะสามารถยิงตัวบน bench ได้พวกตัวเล็กๆทั้งหลายนะครับนอกจากนี้ท่าของเขาเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจด้วยนะครับก็คือใช้เพียงแค่ 2 Energy นั่นเองก็คือ Energy ไร้สี 2 เม็ดแล้วก็ทำ damage 100 แล้วก็ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีตัวนับ damage วางอยู่การโจมตีนี้จะบวกไปอีก 120 เลยนะครับก็คือ 220 เลย ซึ่งการวาง damage ของมัสเคเนียเนี่ยก็ไม่น่ายากนะครับเพราะว่าเพียงแค่ทิ้งปุ๊บก็วาง damage ได้ 30 บน bench ได้เลย หรือว่าจะมีใช้ตัวอื่นๆอย่างลูจาบูนหรือว่าอื่นๆนะครับที่สามารถมาช่วยได้นะครับก็จะสามารถตีได้ 220 เพียงแค่ 2G เท่านั้นเองถือว่าตีค่อนข้างแรงมากเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็น list deck นะครับของญี่ปุ่นนะครับที่เขาได้เล่นไปก่อนแล้วนะครับก็เผื่อเอามาปรับใช้แล้วก็เป็นไอเดียในการจัด deck ของเราเองนะครับก็มาที่ตัวถัดไปนะครับคือ Laboon EX นะครับหรือว่าที่รู้จักกันก็คือโฮเกเตอร์หรือว่าฟูเอลโกโก้นะครับที่ในเกมของ Scarlet และ Violet นะครับก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือใช้เพียงแค่ 2 Energy ครับตี 270 เลย แล้วก็ HP เนี่ยสูงถึง 340 เลย แต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ก็คือ damage 270 ของเขาเนี่ยที่แรงมากๆเนี่ยจะลดลงตามจำนวนตัวนับ damage ที่วางอยู่บนโปเกมอนนี้ครับก็เป็นตัวที่ตีแรงมาก แล้วก็เป็นตัวที่ผมเลือกใน starter ของ Scarlet และ Violet ด้วยนะครับน้องน่ารักมากๆเลยแถมยังตีแรงอีกแล้วก็ใช้ Energy เพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นเองครับโดยตัวของ Laboon EX นะครับก็สามารถเล่นได้กับหลายตัวเลยครับที่เป็นของธาตุไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lizardon Pokemon Go นะครับหรือว่าตัวของ Lizardon Radiant นะครับที่จะสามารถตีได้ 250 แล้วก็ Energy เนี่ยจะลดลงตามจำนวนการ์ดรางวัลของฝ่ายตรงข้ามที่หยิบไปนะครับแล้วก็มีเอนเต้นะครับที่จะสามารถเอามาเล่นได้ด้วยกัน แล้วก็จะมีตัวของ กูเลนอัลมานะครับที่สามารถเอามาเล่นด้วยกันเหมือนกันก็คือกูเลนอัลมาเนี่ยเขาจะสามารถนำ Energy บน bench สามารถไปติดที่บนตำแหน่งต่อสู้ได้เลยนะครับก็ใช้กี่ครั้งก็ได้ ก็สามารถที่จะทำให้การตีเนี่ยสามารถตีได้ต่อเนื่องมากขึ้นด้วยนะครับและเขาก็สามารถเล่นได้กับ support โมมิที่สามารถฟื้นฟู HP โปเกมอนวิวัฒนาการนะครับให้เต็มเลย ก็อันนี้ก็สามารถได้ด้วยเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น deck list จากฝั่งญี่ปุ่นนะครับที่ได้ลองเล่นไปก่อนเหมือนกัน ก็สามารถดูเป็นไอเดียในการจัด deck ของเราได้นะครับก็มาต่อที่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Venival EX นะครับที่รู้จักกันดีก็คือน้องชื่อว่า Quack นะครับมีท่าต่อสู้ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่ามีความสามารถเอามาพลิกแพลงได้พอสมควร ก็คืออย่างท่าแรกก็คือ Excite Samba นะครับทำ damage 60 แล้วก็หลังจากนั้นสลับโปเกมอนนี้กับโปเกมอนบน bench แล้วก็หลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับก็ เป็นความสามารถที่งงๆเหมือนกันครับ แต่ก็น่าจะเอามา create อะไรได้อยู่ครับ แล้วก็ท่าต่อมาก็คือ School Shoot ทำ damage 230 ใช้ Energy 2G ครับ ก็คือเป็น Energy น้ำและ Energy ไร้สีนะครับ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ 2 ลูกนำกลับขึ้นมือ ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ ก็อาจจะ เอาไปประกอบกับอะไรได้สักอย่าง น่าสนใจอยู่ครับ ก็อันนี้ไปเร็วๆแล้วกันครับ เพราะว่า คิดไม่ออกจริงๆครับว่าจะเล่นยังไง ก็ถ้าเผื่อมีใครมีไอเดียก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็มากันที่ตัว EX ตัวถัดมาอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะมี p a l d i a d o EX นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสำหรับสายพิษเลยนะครับ เขามีความสามารถหนองน้ำพิษ ถ้ามีการ์ด stadium อยู่บนกระดานใช้ได้ 1 ครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นสภาวะพิษเลยครับ ไม่ว่าตัวเขาเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับก็เป็นความสามารถที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับเป็นพิษก็แบบขอแค่evolution น้องได้เนี่ยก็สามารถติดพิษได้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวได้เลยครับ ความสามารถที่น่าสนใจเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็น d e d e n e EX ครับ ก็ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามี Terastal ความสามารถพิเศษเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือโปเกมอนนี้เนี่ยตราบใดที่ยังอยู่บน bench จะไม่ได้รับ damage ของท่าต่อสู้เลยครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ แล้วก็มีท่าหางสลับของเขานะครับที่ใช้ Energy พลังจิต 2 Energy นะครับ เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรา 1 ตัว แล้วก็ย้ายตัวนับ damage บนโปเกมอนที่เลือกทั้งหมดเนี่ยไปวางที่โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเลยครับ ก็เป็นความสามารถที่น่าสนใจที่ทำ damage ได้ด้วย แล้วก็สามารถฟื้นฟูด้วยนะครับ ฟื้นฟู HP ให้กับโปเกมอนฝ่ายเราได้ด้วย น่าสนใจ น่าสนใจ ก็ที่น่าสนใจอีกก็จะมีโปเกมอนพาวเดียเคนทารอสนะครับ ก็มีทั้ง 3 ธาตุเลย มีทั้งไฟน้ำแล้วก็ต่อสู้นะครับก็เป็นโปเกมอนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีถึง 3 ธาตุเลยทีเดียว โอเค แล้วก็ไปที่ในส่วนของTrainer Support กันเลยดีกว่าครับ ใบแรกก็คือฮิฮาดะนะครับ ก็ใบนี้เนี่ยเราสามารถเลือกการ์ดบนมือฝ่ายเรา1ใบ ใส่กลับไปด้านล่างของสำรับการ์ด หลังจากนั้นจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็น 5 ใบนะครับ แล้วก็มีนิดนึงก็คือถ้าการ์ดบนมือฝ่ายเราเหลือเพียงแค่การ์ดนี้เนี่ย การ์ดนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีการ์ด ลงมาอยู่ใต้ deck ครับ แล้วก็การ์ดต่อมาคือเป็นกราเบลหรือว่าเป็นผอ.ของโรงเรียนเรานั่นเองนะครับ ก็คือเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานที่มี HP น้อยกว่าหรือเท่ากับ 120 ได้สูงสุด 3 ตัวจากสำรับการ์ดฝ่ายเรานะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือ แล้วก็สับสำรับการ์ดนะครับ โอ้ก็เป็นการ์ดเอาไว้หาโปเกมอนนะครับที่น่าสนใจเลย แล้วก็มาอีกใบก็คือคำสั่งบอสเป็น art ใหม่นะครับ ก็คล้ายๆกับบอสเก่าๆเลยก็คือเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามสลับกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็มี stage นะครับหรือ stadium เนี่ยใบใหม่2 stadium นะครับก็คือโบทาวความสามารถของเขาเนี่ยก็คือผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่ายในแต่ละ turn ของตัวเองเนี่ยทำได้ 1 ครั้ง จะเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน 1 ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรายกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนะครับวางบน bench ก็ได้แล้วก็สับสำรับการ์ดเลยโอ้เป็น stadium ที่น่าสนใจครับเพราะว่าสามารถเลือกโปเกมอนพื้นฐานได้เลย 1 ใบ ไม่จำกัดธาตุหรือว่าอะไรเลยครับขอแค่ไม่มีกฎแค่นั้นเอง น่าสนใจเอาไว้เล่นกับตัวเล็กก็ได้ แล้วก็จะมี Stadium Studio ฝึกซ้อมนะครับ ก็ความสามารถของเขาเนี่ยคือ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนร่างหนึ่งของทั้ง 2 ฝ่าย ใช้ทำกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะถูกบวก 10 อันนี้ก็เป็น Stadium ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับโปเกมอนได้นะครับ โอ้ก็น่าสนใจแล้วก็มาอันที่สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็น Energy ใหม่เลยนั่นก็คือ Luminous Energy นะครับ ก็คือการ์ดนี้เนี่ยตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนจะทำงานเทียบเท่ากับพลังงานทุกประเภทนะครับ1ลูกเลยโอ้ถ้าโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่เนี่ยมีพลังงานพิเศษอื่นนอกจากการ์ดนี้การ์ดนี้เนี่ยจะทำงานเทียบเท่ากับพลังงานใส1ลูกโอ้ก็เป็นพลังงานที่น่าสนใจครับที่สามารถเอามาแพงหรือว่าเอามาประกอบกับ deck น่าจะได้หลาย ๆ deck เลยนะครับสำหรับ Energy นี้ แล้วก็มาถึงในส่วนของการ์ดหายากระดับ AR SAR แล้วก็ SR แล้วครับก็บล็อกนี้เนี่ยมีการ์ดสวย ๆ มากเลย อย่างเซตแรกเลยก็คือเป็นเซต Starter ทั้ง 3 ตัวครับมีครบทั้งร่างพื้นฐานร่าง 1 แล้วก็ร่าง 2 เลย AR ถึง SAR เลยครับแล้วก็มีพาวเดียอูป้าที่กำลังอยู่ในโคลนนะโอ้น่ารักจัง แล้วก็มีมูมาจินะครับโอ้ใบนี้สวยเลยครับเป็น AR นะครับแล้วก็ใบไฮไลท์ของเราก็น่าจะเป็นคุณครูคิฮาดะของเรานะครับก็มีเป็น SR SR สวยแล้ว แต่ที่สวยกว่านะครับก็คือ SAR หรือ Super Art Rare ของคุณครูคิฮาดะนะครับโอ้โห ร้อนเลยคือแบบร้อนเหมาะกับประเทศไทยมากนะครับก็เผื่อเอาใบนี้ไปชโลมความร้อนนะครับสำหรับฤดูนี้เผื่อว่าจะช่วยได้บ้างนะครับ <laughs> สนใจที่จะนำไปสะสมหรือว่านำไปใส่ deck เนี่ยก็เป็นใบที่น่าสนใจเลยครับครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการส่องบล็อกที่กำลังจะมานะครับ Triple Beast นะครับก็โอ้โหมีใบที่น่าสนใจหลาย ๆ ใบเลยนะครับก็วันที่ 28 นะครับวันที่ที่บล็อกมาเนี่ยก็อาจจะมีคอนเทนต์นะครับเปิดบล็อกมาเช็คเกรดกันว่าจะยังไงจะได้ของดีไหมอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็เรายังมีช่องทาง TikTok ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นลงคลิปเร็วๆนะครับก็เพิ่งลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนเล่นการ์ดโปเกมอนให้สนุกนะครับบ๊ายบาย